ใช่ค่ะ
รับรองได้เลยว่าต่อไปเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มีแบบนั้น แล้วก็จะเป็นแหล่ง Check in แบบใหม่
คือจะบอกทุกๆคนนะคะว่ามาที่เนี่ยถ่ายได้ทุกมุม นั่นทำอะไรอะ
ยืมโพสทำให้ดู
ว่าได้ทุกมุมอะเหรอ
ใช่ แล้วกูงงความจะแฟชั่นของน้องกูมากดู ไหนขอดูเหงื่อหน่อย
เซ็นทรัลพาร์คไง
เซ็นทรัลพาร์คเมืองไทยอะเนาะ ย้ำว่าเมืองไทยนะคะ
คำคุณไหมขอ10ไลค์10แชร์แชร์ไปแชร์ไป
สวัสดีค่ะพี่
วันนี้นะคะ
ค่ะ
มาทำอะไรกันคะ
วันนี้จะมารีวิวสวนใหม่ค่ะ สวนใหม่ที่อยู่ข้างๆสวนเบญจกิติ ข้างในรั้วเป็นระยะที่1 อันนี้คือระยะที่2 แล้วก็ระยะที่3ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเรามีสมาชิกมาด้วย
นี่สมาชิกทำไมแต่งตัววิ่งวิ่งจังเลยคะ
แต่เขาเดินนะ
location ก่อน
ใช่เขาบอกเขามาดู location
ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะวิ่งไปทางไหน
ใช่
จำสะพานเขียวได้ไหมที่คนชอบไปถ่ายรูปกันเยอะๆ
ใช่ค่ะ
รับรองได้เลยว่าต่อไปเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มีแบบนั้น แล้วก็จะเป็นแหล่ง Check in แบบใหม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって。
มาตามเรามาเราจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่
ค่ะ
คือสวนเนี่ยที่นี่เนาะพี่เดียก็จะมีทั้งแบบข้างล่างและอีกหนึ่งจุดคือสะพาน
วิวอะสวยเราก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้ยเราสวยกว่าวิว
วิวนรกเหรอ
อันนั้นต้องยอม
ยอม
นี่ทางเดินลอยฟ้า และนี่คือจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เราบอกค่ะพี่เดีย
ใช่ นี่คือสะพานนะคะ ถ้ามองตรงไปมันเหมือนเป็นอุโมงค์ต้นไม้อะ แบบต้นไม้ใหญ่ๆอะสวยมาก
ของจริงนะต้องมาดูเอง
แบบไม่น่าเชื่อว่านี่คือใจกลางเมืองนะเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าปอดของกรุงเทพอยากรู้มากว่าตับไตไส้พุงอยู่ไหน
ปอดอยู่ติดกับอะไรอะ จริงๆแล้วนะพอวิวมันดีนะนอกจากคนที่แบบตั้งใจจะมาวิ่งแล้วได้วิวดีเป็นแบบเป็นส่วนเสริมเข้ามาแล้วอะมาเดินเล่นเฉยๆอะโดยที่แบบเราก็เพลิดเพลินไปกับวิวไม่รู้ตัวเลยเดินไปเดินมาเอา
ค่ะ อืม
2-3 โลแล้วอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมว่าสะพานมันก็จะมีแยกๆของมันไปได้แบบอีกเยอะมากเลย
อุ้ยนักวิ่ง ที่ถ่ายรูปนะคะ คือจะบอกทุกๆคนนะคะว่ามาที่เนี่ยถ่ายได้ทุกมุม นั่นทำอะไรอะ
ยืนโพสทำให้ดู
ว่าได้ทุกมุมอะเหรอ
ใช่
ดูดิเนี่ยแค่น้ำนุ่นเอาหน้าออกนะพี่ก็จะได้พี่เดียแล้วเนี่ย อุ้ยได้ทุกมุมคู่รักด้านหลัง1 2เฮ้ยมันได้ทุกมุมจริงๆค่ะทุกคน
ไม่แล้วที่จะบอกว่าข้อดีของที่เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งคุยกันนะคะว่าอันเนี้ยคือเขาว่าเหมือนเป็นสวนมาก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราเห็นมันเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ของที่นี่จริงๆไม่ได้แบบเพิ่งเอามาลงใหม่เราจะเห็นว่าแต่ละต้นส่วนใหญ่ต้นที่สวยๆเนี่ยคือมีอายุคือยาวนานมากแล้วอะซูมไปดูเห็นไหม
ใช่ ได้เห็น งัดหน้าลงมาก่อน <laughs> แม่คิดว่าเราจะได้เห็นวิวโล่งๆแบบนี้อีกนานเท่าไหร่คะ
ไม่นานแน่นอนเพราะว่าหลังจากที่คลิปของเดียกับน้ำนุ่นออกไปนะคะคนจะมากันเยอะมากอ๋อคนมาดูจากคลิปเดียกับน้ำนุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะ เปล่าดูจากคลิปอื่น <laughs> แม่ก็ต้องดูคลิปเราสิ เพื่อนพี่น้องช่วยกันแชร์กันไปขอ10ไลค์10แชร์คำคุณแม่ขอ10ไลค์10แชร์แชร์ไปแชร์ไป
สวัสดีค่ะพี่
อันนี้ชื่อ
ปีนี้จัดการประกวด
อ๋อจัดประกวดวิ่งเนาะ
ลิลลี่แมกกราธอดีตเอกมัยปัจจุบันสวนหลวง พรทศรยานสมุทร
พัฒนาการ น้ำนุ่นอาทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์อดีตบางซื่อปัจจุบันราชเทวี
แรงสุดเอามงไปมึงอะ แต่
แต่มุม
มุมที่คนอ่ะเขาชอบมายืนถ่ายรูปเพราะว่ามันเห็นทั้งสะพานเห็นทั้งสวนแล้วก็เห็นทั้งตึกและท้องฟ้าในช่วงพระอาทิตย์ตกคือมุมนี้ค่ะ
ก็คงจะดีเธออยู่ตรงนี้ก็คงจะดีเธออยู่กับฉันก็คงจะดีเธออยู่ด้วยกันมันทรมานตอนที่ไม่มีเธอก็คงจะดีเธออยู่ตรงนี้ก็คงจะดีเธอเรานั้นได้เจอทุกวันแค่มีเธอ
แล้วกูงงความจะแฟชั่นของน้องกูมากดูไหนขอดูเหงื่อหน่อย อ่ะ
ไม่มีเหงื่อนะคะเพราะแบบเซ็นทรัลพาร์คไง
แต่งตัวยังไงคะเซ็นทรัลพาร์คเมืองไทยอะเนาะ ย้ำว่าเมืองไทยนะคะ
ไหนๆค่ะเนี่ยถ่ายรูปได้ไหมแบบ หนาวอ่ะ
อ่ะเอาหมวกออกแล้วดูเหงื่อดิ <laughs> หัวมันเปียกหมดเลยค่ะตรงเนี้ยดูเปียกเปียกแม่แม่แม่
แฉะแบบ
ถอดเถอะลูกอย่าทรมานตัวเองเลยลูกเอ้ย
ถอดเนาะ
เบื่อแล้วนะทนไม่ไหวแล้วเธอ
ตอนนี้ดูเวลาก็คือ 6:05นะคะ แสงอะมันจะได้ความเป็นสีส้มๆแบบนี้ แต่ว่าย้ำนะว่าที่เราถ่ายกันน่ะมันคือต้นเดือนพฤศจิกา ซึ่งจริงๆมันก็คือต้นหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่าแบบมาแล้วอยากได้ feeling อะรู้สึกว่าถ้ายิ่งมาให้แบบมันช่วงเป็นหนาวจริงๆอะมันจะยิ่งฟินมากเลยอะ
มืดแล้ว คือคุณภาพภาพก็จะต่างกันนะคะ คุณภาพคนด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่คุณภาพภาพ
อากาศมันน่านอนเว้ยสวนเนี้ยสวนที่เปิดใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีเวลาปิดแต่เนื่องด้วยว่ามันไม่ได้มีไฟค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเริ่มมืดแต่เราก็ควรจะเดินออกได้แล้วเพราะว่ามันกว้างเผื่อบางทีเราเผลอวิ่งไปไกลแล้วกลับอ่ะมันจะน่ากลัวแต่ว่าสวนข้างๆอ่ะที่มันมีที่จอดรถอ่ะสวนเบญจกิติอันนั้นน่ะจอดได้ถึง2 ทุ่มสวนปิด2 ทุ่ม
คือสวนสิริกิติ
ติดถนนน่ะ
สวนเก่าที่ติดกับหอประชุมศูนย์สิริกิติ์ที่ทุกคนคุ้นเคยกัน
ที่มีทะเลสาบ
ที่มีทะเลสาบ
อันนั้นน่ะปิด3 ทุ่มถึงแม้ว่าจะอยู่ในบริเวณเดียวกันติดกันแต่ว่าแต่ละสวนนะเขาปิดเวลาไม่เท่ากัน
ใช่พี่รปภที่นี่ใจดีมากแนะนำเราด้วยนะแบบตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยน่ารักมากคือถามได้เลย
ส่วนแมสช่วงนี้เนี่ยโควิดใช่ไหมเราก็ถามยามมาแล้วยามบอกว่าจริงๆอ่ะก็ควรใส่แต่ว่าถ้าวิ่งแล้วเหนื่อยอ่ะไม่ได้บังคับไม่ได้แบบดุขนาดนั้นอะไรเงี้ย
วิวฮ่องกงดูสิ
มีแต่เธอเธอคนเดียวเธอเท่านั้น
เธอคนเดียวที่ฉันรัก
ถึงเธอน่าเบื่อ
เธอและน่าเบื่อ
แต่เบื่อก็ยังรัก
รักเธอที่สุด
เธอคนเดียวเธอเท่านั้น
เธอคนเดียวที่เปลี่ยนทั้งวันให้ไม่มีเบื่อเบื่อแล้วเบื่อคิดถึงเธอ เบื่อที่เธอจะเอาแต่ใจตามต้องการ